สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องสบายสบายคลายเครียดนะครับ ในวันนี้ผมก็จะนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับมาผ่อนคลายความเครียดกับพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ สำหรับพระที่นำมาในวันนี้นะครับ สังเกตที่ด้านหน้าของกล่องก็จะพิมพ์รายละเอียดไว้นะครับ หลวงพ่อทวดพิมพ์พระรอดเนื้อว่านโบราณ วัดห้วยมงคลรุ่นครบรอบหนึ่งปี ยี่สิบเจ็ด สคสี่แปด ก็จะนำพาทุกท่านครับไปดูไปชมองค์พระภายในกล่องนะครับ เปิดฝากล่องขึ้นมาก็จะมองเห็นองค์พระอยู่บนพื้นกล่องกำมะหยี่สีชมพูนะครับ ลักษณะรายละเอียดของ พิมพ์พระนะครับ ขยายภาพขึ้นมาก็จะมองเห็นรายละเอียดของพิมพ์พระชัดเจนนะครับ ในวันนี้ผมก็นำเอาหลวงพ่อทวดพิมพ์พระรอด เนื้อว่านโบราณครับเป็นพระที่จัดสร้างขึ้นในโครงการสร้างพระแม่เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบสี่ ของวัดห้วยมงคลนะครับ ลักษณะรายละเอียดมิติของพิมพ์พระสังเกตประกายที่เกิดขึ้นจาก ผงแร่ต่างๆนะครับ ความคมชัดลักษณะของพิมพ์พระ สังเกตลักษณะเศียรขององค์พระก็จะมีลักษณะ มนกลมนะครับ หน้าผากโหนกนูนตาทั้งสองข้างเป็นร่องลึกครับจมูก สูงหนาโหนกแก้มสูงมนก็จะมองเห็นลักษณะมิติของริมฝีปากแล้วก็ลักษณะของปลายคางนะครับ ลักษณะมิติของใบหูด้านข้างซ้ายขององค์พระแล้วก็ลักษณะมิติใบหูด้านขวาขององค์พระนะครับ สังเกตประกายผงแร่จัดจ้านเต็มไปหมดนะฮะ ที่บริเวณไหล่ทั้งสองข้างก็จะมองเห็นลักษณะของไหล่ขวาโค้งมนแล้วก็ต้นแขนขวาหนานูลักษณะของข้อศอกขวานะครับ ที่บริเวณไหล่ซ้ายก็จะมองเห็นลักษณะของสังกติมีลักษณะ หนานูนนะครับพาดจากไหล่ซ้ายลงมาถึงบริเวณท้องเหนือฝ่ามือนะสังเกต หนานูนชัดเจนนะครับสำหรับสังกตินะฮะ ลักษณะของไหล่ซ้ายโค้งมนก็จะมองเห็นมิติของต้นแขนซ้ายแล้วก็ข้อศอกซ้ายนะครับ มองจากด้านบนเฉียงไปที่องค์พระ ก็จะมองเห็นลักษณะของท่อนแขนขวาแล้วก็ท่อนแขนซ้าย ฝ่ามือขวาทับฝ่ามือซ้ายครับ ลักษณะของฝ่าเท้าซ้ายเป็นสันนูนแล้วก็ลักษณะมิติของฝ่าเท้าขวาหนานูนนะฮะ ลักษณะของเข่าซ้ายหนานูนมนแล้วก็ลักษณะของเข่าขวาหนานูนมนฮะ มิติความลึกของพิมพ์พระนะครับ ลักษณะของผงแร่จัดจ้านเต็มองค์พระไปหมดฮะ ประกายที่เกิดขึ้น สำหรับ พระหลวงพ่อทวด เนื้อว่านปีสี่สี่นะครับ เป็นพระที่มีมวลสารที่นำมาจัดสร้างเยอะมากนะ สังเกตลักษณะของ เนื้อว่านเป็นเม็ดเป็นก้อนชัดเจนนะฮะ ความคมชัดของ พระแต่ละองค์อาจจะแตกต่างกันนะฮะ มิติรายละเอียดความคมชัดของพิมพ์พระนะครับ มองไปแต่ละมุมแต่ละด้านก็จะมองเห็นรายละเอียดขององค์พระนะครับ มวลสารเนื้อแร่นี่จัดจ้านเต็มไปหมดฮะ เต็มองค์พระไปหมดประกายที่เกิดขึ้นนะฮะ ลักษณะของฐานขององค์พระนะครับ ฐานบัวความบัวหงาย ก็จะมองเห็นลักษณะมิติร่องลึกของร่องบัว แล้วก็ลักษณะมิติความหนาของกลีบบัวแต่ละกลีบนะฮะ เป็นพระที่มีมวลสาร เยอะมากครับแล้วก็มีพิธี จัดสร้างสำคัญนะครับพิธีพุทธาภิเษกที่อุโบสถ วัดช้างให้จังหวัดปัตตานีแล้วก็ พิธีมหามังคลาภิเษกสองวาระที่อุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือวัดพระแก้วนะฮะ ความคมชัดละเอียดมิติของพิมพ์พระนะครับ ความคมชัดของพระแต่ละองค์ก็ ขึ้นอยู่กับลักษณะของ มวลสารเนื้อว่านนะครับสำหรับพระรุ่นนี้ก็จะมีเนื้อว่านหลายชนิดนะฮะ ลักษณะรายละเอียดมิติที่บริเวณขอบด้านข้างขององค์พระนะครับก็จะมองเห็นรายละเอียดที่ด้านข้างขององค์พระ ความคมชัดมวลสารนี่เป็นเม็ดเป็นก้อนชัดเจนนะฮะ ผงแร่นี่เยอะมากนะประกายที่เกิดขึ้น ดูแล้วก็เพลินนะสังเกตลักษณะมวลสารเนื้อว่านนะเป็นเม็ดเป็นก้อนชัดเจน แต่ละเนื้อก็จะมี ลักษณะของว่านแตกต่างกันไปนะครับ ก็จะเป็นรายละเอียดที่ด้านหน้าของ องค์พระนะครับ ที่ด้านหลังขององค์พระนะครับสังเกตนะด้านหลังก็จะเรียบก็จะมองเห็นลักษณะของ มวลสารเนื้อว่านแล้วก็ลักษณะของผงแร่นะเป็นประกาย เต็มไปหมดนะฮะ ก็เป็นการนำเอาพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้ครับมาดูมาชมเป็นการ ผ่อนคลายความเครียดนะครับ ก็เป็นการใช้เวลาเล็กน้อยครับมาดูมาชม ดูแล้วก็เพลินดูแล้วก็สบายใจนะครับก็จะเป็น รายละเอียดที่ด้านหลังของ องค์พระนะครับ ลักษณะรายละเอียดมิติความหนาของพิมพ์พระ ก็เป็นพระที่จัดสร้างไว้ตั้งแต่ปีสี่สี่นะครับแล้วก็ นำมาบรรจุกล่องในวาระครบรอบหนึ่งปี ปีสี่แปดนะครับ ก็เป็นอีกพิมพ์หนึ่งที่มี ความสวยงามนะครับสำหรับพระรุ่นนี้นะครับ ในวันนี้ผมก็นำพาทุกท่านครับมาดูมาชม พระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับหลวงพ่อทวด พิมพ์พระรอดเนื้อว่านโบราณของวัดห้วยมงคลนะครับ เป็นพระที่จัดสร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ใน โครงการสร้างพระให้แม่นะครับแล้วก็นำมาบรรจุกล่องในวาระครบรอบหนึ่งปี ในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดท่านผู้ชมดูแล้วชอบมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กด ซับสไครบ์ กด กระดิ่งกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้ท่านผู้ชมดูแล้ว มีเนื้อหาสาระส่วนใดผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมมาติดตามมาผ่อนคลายความเครียดด้วยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านไปก่อน ก็เอาไว้เจอกัน คลิปหน้านะครับผมลาไปแล้วครับผมครับ สวัสดีครับ